สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะ มาที่โลตัสดูสิคะไม่มีคนเลย เดี๋ยวให้แฟนคลับดูนะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่ช่องนี้มาเลยนะคะ แฟนคลับนะ ช่วงนี้โรที่พี่กุ้งมาโลตัสเงียบเหงาเลยค่ะ ทุกร้านค้าปิดหมดเลยค่ะ แฟนคลับ ดูสิคะแม้แต่ยี่ห้อทูเนี่ยนะ เขาก็ยังปิดเลยค่ะเนี่ย หากลูกค้ามีข้อสงสัยติดต่อที่หนึ่งสองสี่สองดูสิคะแฟนคลับ เงียบเหงาเลยค่ะ เงียบเหงามากเลยนะคะ เนี่ย ดูสิคะแฟนคลับวันนี้เราก็ อ่าพี่กุ้งก็เตรียมผ้าปิดจมูก I love you ดูสิคะ ไม่มีคนร้านปิดหมดเลยค่ะ แฟนคลับ นี่เขาบอกว่าเนี่ย แจ้งประกาศปิดให้ชั่วคราวดูสิคะแฟนคลับ โดยเชื้อไวรัสดูสิคะปิดหมดเลยค่ะ แทบจะไม่มีคนเลยเห็นไหมคะ ในโลตัสค่ะ ศูนย์ซ่อมด่วนก็ปิดหมดเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์นี้ ยากมากเลย โอ้ พี่กุ้งต้องมีผ้าปิดจมูกด้วยนะคะ ปิดหมดเลย แทบจะไม่ค่อยมีคนเลยค่ะแฟนคลับ ดูสิคะ ตามทุกซอกของโลตัสนะคะ เงียบเหงาเลย เงียบเหงามาก ดูนะคะบางร้านค้าที่เปิดแต่คนไม่มี นะคะคนไม่มีเลยค่ะแฟนคลับเงียบเหงา เดี๋ยวพี่กุ้งจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนละ ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะแฟนคลับ ก็ดูสิคะว่าเงียบเหงาแค่ไหนอ่ะดูสิคะเงียบเหงามากๆเลย นี่ค่ะ เหงาเหงากึบเลย เนี่ยค่ะเงียบเงียบเลยค่ะไม่มีคนเลย นี่ค่ะไม่ค่อยมีคนเลยพี่กุ้งก็จะมาซื้อของ นะคะ ร้านทองนะคะอันนี้ก็ร้านทองก็ปิดนะคะเห็นไหมคะปิดให้บริการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาจนถึง เมษาเลยนะคะดูสิคะปิดหมดเลยค่ะแฟนคลับ เนี่ยร้านนี้ก็ปิดหมดเหมือนกันนะคะ เนี่ยลำบากจริงๆเลยนะคะแฟนคลับนะน่าเห็นใจนะ น่าเห็นใจมากๆเลย เนี่ยเขาก็ปิดหมดเลยค่ะแฟนคลับ เนี่ย